อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็พี่เดี๋ยวถามหน่อยพี่มาจากไหนเนี่ย
มาจากอุทัยธานีครับ
อุทัยโอ้โห เอา <laughs> ยำนานหรือไปทำอะไรพี่รถเนี่ย
ย่ำนา
ไม่แถวนู้นปกติเขาเขาลากมันเหรอ
ไม่มัน ไม่ครับ
แต่ผมอยู่ไม่มีครับไม่มีการละ
ไม่มัน มันอยู่ร้านสัก
อ๋ออยู่ร้านสัก
หนาอย่างเดียวครับ
อ๋อยำนานอย่างเดียวใช่ไหม ก็เอามาทำอะไรบ้างพี่ตัวนี้
เอ่อเอาไปข้าง
อ่าครับ เดี๋ยวพวกท่ออะไรเนี่ย
เอ่อ
หรือมีอยู่แล้ว อ่า <laughs> เอา
ยังไม่มี ยังไม่มี เดิมๆครับ
เอาเดิมๆเลยนะครับ
ครับ
ก็อ่าเอาแคม แล้วก็วาล์วโตเนาะ
ครับ
แล้วก็ลูกปูลูกปืนเลยดีไหม
ก็หน้ามันก็
หรือเงียบ
ดังก่อน เนี่ย
อ๋อแต่เป็น
ก็ดูเอา
ได้ได้ ลองติดดูก่อนไหมทางต่อ
มันไม่มีก็เปลี่ยนเลย
อ่าได้ครับ ก็เดี๋ยว เอาเป็นแคมอ่าสเต็ปเบอร์หนึ่ง <laughs> เบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็กึ่งโม่ไหม หรือเอาเดิมๆนี่
เดิมนะกึ่งไม่ไม่กึ่ง
อ่า ได้ได้ไม่กึ่งก็ได้ ก็เดี๋ยวชุดไล่ข้างหนึ่งชุดนะครับ ก็เดี๋ยวลองติดดูก่อนเดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับ มัวเดี๋ยว เดี๋ยวเพลินนะลืมไม่นู้นอีก กึ่งทิ้งไว้ <laughs> กึ่งเลยไปแล้วนะ <laughs> อ่ะไอ้น้อง โอ้โหมาแล้วอย่าเร่งนะในครั้ง อาการนี่ห้ามเร่งสวนเด็ดขาดเลยนะ ผมมันก็มีแคมป์อยู่แล้วนี่พี่ <laughs> โอ้โหวันขาวขนาดนี้ กินน้ำมันเครื่องไหมเนี่ย กินน้ำมันเครื่องไหม น่าน่าน่าจะมีปัญหาแล้วลงมือนี่ อ่ะนะครับ เสียงก็ พอได้เลยนะครับก็เสียงดังอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะลือเลยช่างต่อ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับผม อ่ะนะครับ ไอ้นี่ได้ล้างน้ำมันยังนะ มันไม่ออกแล้วเราไปล้างน้ำมันมันก็ดำอยู่เองต้องพ่นก่อน ก็รื้อออกเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็มาดู ชุดวาล์วนี่ไม่ต้องไปสนใจนะครับคือนี่ต้องตีวาล์วโตอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ ชุดลูกปืน ของเข้านี่เหรอ อ่ะก็ค้นอยู่นะครับ อ่ะเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ชุดอะไรนะครับ ลูกสูบนี่นะครับ อ่าลูกสูบนี่ หลบวาล์วสามมิลนะครับ อ่าวาล์วโตนะครับ แล้วก็แคมเบอร์หนึ่งนะครับนี่นะครับ เบอร์หนึ่ง อ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเริ่มประกอบเลยนะครับแล้วก็ชุดไล่ข้างนะครับอ่าเหลือชุดไล่ข้าง อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ล้างแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ <laughs> มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับอ่ายันมานะครับร้อยยี่สิบรู้สึกว่ายันมาจะเยอะนะช่วงเนี้ย แทบจะทุกคลิปเลยอ่ะ <laughs> อยู่ที่ไหนกันนะพี่ โอทะเล อ่ะก็จะมาไล่ข้างเนาะไล่ข้างแล้วก็อ่าเปลี่ยนเป็นก๊อก อี ที นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นก๊อกอ่ะ ฮะ เออแต่ว่าโตอีก <laughs> อ่านี่ก็เป็นก๊อกต่อตรงมานะครับก็ จะใช้เป็นแบบนี้นะครับคืออย่างนี้มันจะโอเคกว่านะครับก๊อกนะครับแปลงระบบแบบนี้นะครับ เวลาน้ำมันเครื่องถังมันจะไม่มีอาการเลยไอ้พวกเนี้ย จนดับไปเองเลยเครื่องใช้อ่ะ ปกติพวกเนี้ยถ้าน้ำมันน้อยมันจะเร่งไม่ค่อยได้แล้วอ่านะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวยกลงเลยหรือ อ่าสปริงมีแล้วเนาะแต่ว่าจะเปลี่ยนใหม่อ่าเดี๋ยวมาดู step สปริงพี่ดีกว่า
เอาเอาจัดจัดไปเลย
<laughs> ไม่เผื่อจะไปก๊อปมั่งอะสิ <laughs> แต่จะใส่สักสี่ตัวนะพี่ถือว่านะ อืมไว้นอกตัวนึง <laughs> อ่ะโอเคนะครับบางทีมันแข็งเกินไปมันก็ไม่ดีอะพี่โอสปริงอะนะควันท่วมมั่งอะไรมั่ง
แมวเลย
อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ใส่ข้อเหวี่ยงแล้วนะครับ เบี้ยวไม่ใช้ไงตัวเนี้ย
ยังยังยังไม่ใส่
อ๋อ
อย่ากินน้ำมัน
อืม เอาไอ้น้องขยับไป อันนี้ข้อยังเป็น standard ใช่ไหมอ่าโอเคนะครับ ลูกสูบใส่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อะไรอ่ะ อ๋อยกเหรอยกเครื่องลงง่ายกว่าวะ ก็กว่าเราจะยกไอ้นี่ไปเดี๋ยวยกเครื่องลงปุ๊บเดียวง่ายกว่า เอาแท่นมาลองเลยคนเยอะแยะนะอืม อืม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตยกเครื่องลงแป๊บนึงนะครับผม นะดูลองขอดูสปริงขากบนาเขาหน่อยดิ เอาถอดไปแล้วไงสปริงเขาอ่ะ
สปริงอยู่นู้น สปริง
อ๋อ ไหนพี่ลองดูดิมัน step ไหน อ๋อ
ใส่มาสาม
เอาสองตัวพอแล้วพี่ ก็อันนี้จะเป็นชุดไล่ข้างนะครับนี่นะครับจะมีเบี้ยวนะครับแล้วก็ตุ้มดามนะครับไล่เบาด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ชุดสปริง นี่ครับสเต็ปสองตัวนะครับ ผมจะไม่ใช้เยอะนะครับ อ่าแค่สองตัวพอนะครับเหลือๆเลยนะครับ อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่ก็ชุดไล่ข้างเหมือนกันนะครับแต่เบี้ยวนะครับ องศาเดินไม่เท่ากันนะครับพอรถแคมมันต้องเก่กว่านะครับ อ่าอันนี้จะเดินอยู่ประมาณหนึ่งฟันนะครับ อ่าถ้าเกิดว่ารถเดิมจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับไม่ถึงฟัน ครึ่งฟันนะครับประมาณนี้นะครับ พอเดินเยอะแล้วมันไม่มีกำลังนะครับ อ่าพวกนี้ต้องเป็นรถแคมนะครับที่จะเดินเยอะนะครับ เช้ากันทั้งสองรอบ แก๊สด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนึง อ่ะแล้วก็ฝานะครับ อันนี้ทำวาล์วโตนะครับวาล์วสามแปดสี่สี่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดพอร์ตให้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับพร้อมนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ เป็นไงทั้งสอง อืม ไปแล้วหนึ่งคน <laughs> ไปส่งคุณหญิง
อืม อืมแม่หรือเอ้ยไม่ใช่
อีกคนเมื่อก่อนอีกคนก็ส่ง เออส่งคุณหญิง
ปล่อยแม่ไงไม่ใช่แม่
อันนี้ต้องใช้สองคนนะครับกดคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งใส่นะครับมันจะง่ายนะครับแต่คนเดียวนี่เอาไม่ไหวแน่นอนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครซื้อไปใส่นะครับ ขากาวนานะครับร้อยห้าสิบก็พยายามเขย่าดูแบบนี้บ้างนะครับบางทีมันฝืดนะครับ ถ้าฝืดเราก็เอาแกนเดิมใส่ก็ได้นะครับ ของร้อยยี่นะครับ อ่ะ นี่เช็คสปริงแล้วโอเค ครับ อ่ะนี่นะครับ ตามนี้เลยถ้าใครซื้อไปใส่ก็ตามนี้เลยนะครับ ดูโอลิงตรงนู้นดีเปล่า อ่ะ เดี๋ยวน้องดูดิ ดูขากำนาดิไอเนี่ย ลองเร่งดิ ค่อยๆค่อยๆดูดิมันแหนะเออ อ่ะโอเค ขันอะไรหมดแล้วนะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับก็เสร็จหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวลองติดดูนะครับ
โดดแท่นเลย
อ่ะ มันน้ำมันไปอะไรเยอะเยอะเหรอ อ่านี่นะครับขาร้อยห้าสิบนะครับมันก็จะดังแบบนี้นะครับ อ่าดูจากการเร่งนะครับก็ขึ้นไวนะครับใช้ได้นะครับรอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองจับ ดูที่ว่าในรอบต่ำๆมันจะสู้ดีหรือเปล่านะครับ อ่ะลองเลย น้ำมันอะไรมันก็ตามไปเต็มหมดเลย
น้ำมันขาเหล็ก น้ำมันเครื่อง
เอ้า จับหน่อยเร่งเลยนานๆนิดหน่อย คือข้อดีนะครับของขาร้อยร้อยห้าสิบนะครับเวลาเดินรอบต่ำนะครับมันจะสู้ดีนะครับ กด X เขากดกดให้มันมีควันหน่อยดิ อีก อีก เหมือนยิ่งเหมือนยิ่งโหลดยิ่งเร่งเครื่องอะเวลาที่จับดู เออ
โอ้ เอาจริง
แหมสู้อีกแล้ว
รอบต่ำไม่กลัวเลย
เออลองเบาอีกหน่อยดิ ดูอย่างก็จะไม่หอบเมื่อกี้ นิ่งเลยเอาอีกแล้วบางคันมันนิ่งเลยนะมันไม่หอบเลยนะ เคกกว่าเดิมไหมเสียงอ่ะ
เดี๋ยวครับ
อ่าใช่แสดงว่าเบี้ยวได้ผลอ่ะเดินรอบต่ำแล้วก็จับจับใหม่
พอไปสักมานี้เลย
เอา กดเลย อีก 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 พอ เป็นไงช่างตอง <laughs> อ่ะโอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เสร็จไปหนึ่งตัวเดี๋ยวพี่ไปเล่นเอาที่บ้านเนอะเล่นที่นี่ไม่ได้เดี๋ยวโดนแจ้งอีกผมอ่ะ <laughs> อ้าวดับไปน้อง อ่ะเสร็จไปหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ก็ยังเหลือตัวนู้นอีกตัวหนึ่งก็เริ่มแล้วนะครับเหลือทำวาล์วโตนะครับ นี่นะครับ วาล์วสี่สี่สามแปดนะครับ กับตอนนี้เดี๋ยวอัดหลอดวาล์วแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็วาล์วโตนะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเปิด port ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่นะครับ ขัดเงาให้พร้อม นะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็ได้ขออนุญาตไปประกอบเลยนะครับ จะได้ลอง test เสียงด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็ จะเปลี่ยนลูกปั๊มใหม่นะครับลูกปั๊มแล้วหัวฉีดนะครับ ก็หมุนแล้วเสียงมันไม่ไม่ออดไม่อะไรเลยมันเงียบเกินนะครับ อ่าใช้เป็นของ เอ็น แอล อาร์ นะครับแล้วก็ท่อ ไอ ดี เสียนะครับเป็นของช่างตะนะครับ นี่จะเป็นท่อหักเดียวนะครับ นี่ นิยมมากนะครับหักเดียวนะครับ แล้วก็ชุดหนึ่งสามพันห้านะครับท่อนะครับแต่ถ้าใครสั่งก็รวมส่งบวกเพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะครับเป็นสามพันหกนะครับ นี่นะครับ คู่นี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนลูกปั๊มอีกแป๊บหนึ่งกับหัวฉีดนะครับ
อันตัวยกก่อนเลย
อะไรอ่ะ เนี่ยจับไปไอ้คนหมุนนั่นจับด้วย
มีน้ำยังเติมน้ำยังเนี่ย
ช่วยกัน
มาเติม
บุหรี่มันจะเบียดไหมเนี่ยมันนี่ฝั่งนี้ไหนน้อง
ไม่ได้กินละ
อยู่ข้างหลัง
อ้าวลองดิ ลองเบาดิ
อ่าได้เลย
อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงปั๊มดูนะครับ อือ ผิดกันเมื่อกี้เลยอะ อ่ะถนัดอะไรน้อง
มันลื่น
อืม ดูทำดูทำ อืม ยังเคกมาเลยอะ เมื่อกี้ไม่เคก ที่มันเบาไม่ได้เลยนะเบาอยากก็จะดับ เออต้องเคกนี่เลย เพราะว่าปกติปกติอะสองแผ่นมันต้องระดับนี้ใช่ไหม ก็รู้ อ่ะป้ามา อ่าลองลองค่อยๆลาดูลาให้มันหอบหอบหน่อย ลาลาค่อย ได้ไหม พูดดีนะรอบต่ำอ่ะ ดูดูเมื่อกี้เหมือนจะไม่ค่อยเอานะรอบต่ำอ่ะ
หาอย่างเดียวเลย
เออ มันมีหอบมีอะไรบ้างหอบ ควันก็ไม่มี ดูมันบางเลยควันเนี่ย ดูแล้วมันมีเท่าไหร่นะเวลาตก ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ากำลังนะครับในรอบต่ำนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าแล้วก็เดินเบาได้สนิทปกติทุกอย่างนะครับ ขามโยกได้เลย อ่ะปั๊มน้ำมันเครื่องโอเคนะครับใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะขอไปลองเอานี่นะ <laughs> จะเพิ่งไปอัดมากแล้วกันพี่ แล้วหมุนที่ดิ ดูที่ออสไหม เร่งแล้วไม่ต้องไปเร่งแล้ว พอก่อนอ่ะไปหมุนไป อืมโอเค
จะมาเครื่อง
อ่ะโอเคนะครับก็ตัวนี้ก็คือก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็จะไม่เหมือนตัวแรกเนาะที่มีขาร้อยห้าสิบไอ้แต่จะสู้ผิดกันเลยเห็นไหมเพราะขาเวลาเดินเบาๆปุ๊บจับปุ๊บเร่งเลยเครื่องอืมขาร้อยห้าสิบมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับมาอีกสองตัวนะครับ จากไหนเนี่ยพี่
ไข่ดาโบครับ
ฮะ
ไข่ดาโบครับ
โอ้โหยังไกลเลยพี่เอ้ย
ยังไกลรถ สิบเจ็ดสิบเจ็ดนาทีอ่ะ
สิบเจ็ดนาทีหนึ่ง โอ้โห ได้ไหมนะ
จะมาแต่เช้าเราติดแดกล่อง
อ๋อ
เลยโทรหาพี่
ทำอะไรบ้างเลยพี่
ก็ตัวนึงแคมด้วยวาล์วด้วย
โอ้ยเต็มเลยเหรอ
ครับเต็มตัวนึงไหลข้าง
อีกตัวหนึ่งไล่ข้างตัวไหนไล่ข้างตัวนี้เหรอ
ครับตัวนี้ไหลข้างตัวนู้นเต็ม
นี่ใหม่ทั้งคู่เลยเนี่ย
วาล์วด้วยแคมด้วย
แล้วโม
ซื้อมาพร้อมกันสามตัวอีกตัวไม่ได้เอามา รอเมียอนุมัติเดี๋ยวเอาสองตัวนี้มาก่อน
อ๋อ และแล้วอีกตัวหนึ่งโมอะไรเอาโมเดิมหรือไง
หม้อเดิมครับ
เอาโมหนักเนี่ยนะ
ครับ
อ่าได้
มันส่วนมากมันนารวมเยอะแถวนั้นนะ
อ๋อครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ค่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งทิ้งไว้อีกสองเดือนสองเดือนสามเดือนนะพี่นัดไว้อะ
เอาเอาแบบแข่งนี่
โอ้โหงานเต็มหมดเลยมีได้ในอู่เลยแต่จะไม่ได้ออกเลยมีแต่งานหน้าร้านนั่นน่ะ
แล้ว แล้วขนาด
อ่ะเดี๋ยวมารอดูอีกตัวหนึ่งนะครับไล่ข้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับ
ผมถึงได้
อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ จากที่ว่าจะไล่ข้างอย่างเดียวนะครับก็เจ้าของอยากได้แคมไม่หลบวาล์วด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะลอง เอาไงดีเอาแคมเก่าทำไหมล่ะจะได้ถูกตังค์หน่อย เออ
แข่งก่อนทำไหม
อ่านะครับตอนนี้แคมไม่หลบวาล์วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือเอาแคมเดิมเจ้าของไปทำนะครับ นี่สเต็ปไม่หลบวาล์วเครื่องแรก <laughs> เจ้าของดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจเลย <laughs> อ่า จุดสปริงนะครับ อ่านี่นะครับ สปริงวาล์วสปริงกาวนานะครับ แล้วก็ <laughs> ตุ้มดามนะครับดามไล่เบานะครับก็มีแค่นี้นะครับ อ่ะแต่ขออนุญาตใส่สปริงแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแคมไม่หลบวาล์วไม่ตอบนี่ ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับแล้วก็จะลอง test ในกำลังในรอบต่ำๆนะครับ ว่ามันโอเคไหมนะครับ ตัวแรกเครื่องแรกนะครับเบอร์นี้ <laughs> เอาไปรุ่นเอา
เจอจากไหนมานะ
หนุนใต้เครื่องไว้เมื่อกี้ไปงัดออกมานะ
ไม่ไม่ใช่มาเอาเครื่องนี้แล้วเอาเครื่องนี้กลับมาด้วยนะ
อ่ะ คือจากความรู้สึกนะครับ มันไวนะครับแต่เขาเร่งนะครับ ใส่แผ่นซิมไม่สองแผ่นของเก่ามีกี่แผ่น
สองแผ่นเลย
มีสี่แผ่นเดียวทั้งหมดอ่ะ
เออสองแผ่น
อ๋อทั้งของเก่าด้วยอ่ะ
เออ
อ่ะลองเทกำลังกันหน่อยดิจับผ้าหน่อย ฮะ ไปติดเลย เอา เอาทำไม เอา เอากดดิ ไงกดไหวไหม เอา กด อ่ะลองค่อยๆละลายดิ ค่อยๆนะ อ่าเอาอย่างสู้นะครับ อ่าอีกนิดอีกนิด พอ อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่า อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวให้เจ้าของเอาไปเทส อะไรกัน
ทำไมมันไปจัดการกันอย่างนี้เก่งเลยฝากเขา
อ่ะ ให้เจ้าของเอาไปเทสกลางนาอีกทีนึงนะครับลองเมื่อไหร่พี่เครื่อง
พรุ่งนี้เช้าครับ
พรุ่งนี้เช้าใช่ไหม ผมจะได้ปิดโทรศัพท์ถูก <laughs> ไม่ต้องโทรมาได้มีอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอาตัวนี้ก็เดี๋ยวเอามาพร้อม
อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ